ก็เอ่อมาแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เราก็เฝ้าดูนะ ไม่รู้จะดูอะไรนะก็เฝ้าดู พระอาทิตย์ขึ้น จริงๆอ่ะแกมาตั้งนานแล้วนะครับ แกมาตั้งแต่หกโมงกว่าแล้ว แต่แก น่าจะไปแอบอยู่หลังเมฆนะพอตอนนี้พอ แกเริ่มรู้สึกสดชื่น แกก็เลย แหวก เมฆออกมา ก็มาถึงก็สว่างมาเลยนะครับบ่งบอกให้รู้ว่าเนี่ยแหละข้าคือหนึ่งเดียวในโลกนี้ที่ อ่าดูแลในเรื่องของกลางวันพวกเจ้ามนุษย์โลกอยู่นะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะ ซูมไปดูเนี่ยนะครับ มันอาจจะใช้เวลานิดเดียวเพราะว่ามันมันมันจะ มันจะตรงกับแสงนะครับ อาจจะออกมาไม่ค่อยชัดแต่ว่า ในเรื่องของตัวพลังของแสง ของดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะทำให้ ภาพ มันเปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ ความเข้มของแสงจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดเวลา ความสดชื่น ที่หรือที่เรียกว่าอากาศดีเนี่ยมันเกิดจากที่แสงยังไม่มี นะครับพอแสงมันไม่มีปุ๊บเนี่ยภาพทุกอย่างมันก็ดูร่มรื่นไง ทุกคนก็คิดว่ามันดีมันดี แต่พอมันค่อยๆเพิ่มแสงลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ทุกเฉดสีของแสงมันจะทำให้ภาพมันเปลี่ยนไปเรื่อย แต่จริงๆแล้วธรรมชาติบางครั้งมันอยู่คงเดิม แต่ถูกแต่งเติมด้วยแสง แล้วก็สีแล้วก็เสียง ก็เลยทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาดู ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังเราเนี่ย ข้างหลังเราเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้เนี่ย คือตอนนี้อู่ทองเนี่ยที่กำลังบูมมาก เพราะว่าตอนนี้หลายๆค่ายหลายๆบริษัท ก็นิยม ทำเป็นรีสอร์ทนะครับเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ออกไปเขาลิสลักไปทาง เส้นลาดยาง ไปถึงก็เลี้ยวซ้ายตัดเข้าไปนะเป็นโครงการแล้วนะครับ เป็นโครงการนะ โครงการเนี่ยเริ่มต้นที่ผมไม่แน่ใจนะเริ่มต้นที่ ไร่ละหรือเท่าไหร่นะน่าจะหลักล้านนะที่เมื่อวานนี้ที่ไปจอดดูเนี่ยเดี๋ยววันนี้ถ้าผ่านเดี๋ยวจะ ไปลองถ่ายเป็นภาพนิ่งมาให้ดูนะครับเขาตีแปลงกั้นคอกแล้วก็ขายแล้วติดป้ายโครงการชัดเจนเป็นบริษัทชัดเจน ที่สุพรรณบุรีตอนนี้ใครมีที่ดินตรงนี้อยู่ก็พยายาม ดูข่าวดูข่าวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า เอ่อถ้ามันอยู่ใกล้กรุงเทพในระยะทางที่มันไม่ไกลมากเนี่ย เหมาะแล้วมันก็ซื้อเก็บไว้เพราะที่ดินมันก็ไม่ได้สูญหายไปไหนดูด้านหลังผมก่อน ด้านหลังผมเนี่ยถ้าเราสังเกตดีเราดูไกลมันก็จะเป็น ก็จะเป็นเขาแล้วนะเพราะจริงๆสุพรรณบุรีก็มีเขาเยอะนะ แต่เรา อาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลหรือสนใจมันอย่างแท้จริงนะครับ นะครับ ก็อย่างที่บอก แหล่งท่องเที่ยวเยอะสุพรรณบุรี นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อให้ชมท่านอยู่นิดนึงเพราะว่า แดดค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะชมท่านก็ ในระหว่างนี้ก็จะดูเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอันเนี้ยทุ่งนา คือผมเป็นคนที่ชอบมองภาพแบบเนี้ย ผมมองว่ามัน ได้พลังดิ มันอยู่นิ่งๆของมันนะ อยู่นิ่งๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวถึงเวลา มันก็เปลี่ยนสีเอง เออ นะ ธรรมชาติเนี่ย อะไรก็สู้มันไม่ได้หรอก บ่นจะดีก็ดีขึ้นมา บ่นจะร้ายก็ร้ายใจหาย นะครับ ตอนนี้ผมกำลังให้ทุกท่านเนี่ย ชมในส่วนของที่เป็น ท่าน <laughs> แสงอาทิตย์นะครับ ก็ที่รับปากไว้ว่าจะรีวิวให้ดูก็ ก็ทำตามสัญญานะ แต่อาจจะแสบตาหน่อยนะครับสำหรับ คนที่ไม่ได้ใส่แว่นเลแบน แต่ถามว่าช่วงเช้าเนี่ย แดดไม่ได้แรงมาก เหมาะสำหรับ การทำกิจกรรมช่วงเช้าอื่นๆ นะครับ การโดนแดด ช่วงเช้าถึงเก้าโมงสิบโมงเนี่ย ในว่ามีวิตามินดี เขาว่าจะทำให้ ร่างกายได้รับวิตามินดีนะ นะ ในทาง เรื่องราวเนี่ยเขาบอกกันแบบนั้นนะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีจริงๆ เพราะว่ามันทำให้ เอ่อร่างกายเราสดชื่นนะ ถ้าเรา โดนแดดช่วงนี้แล้วเรากลับไปอาบน้ำ มันจะทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นนะครับ ครับก็ท่านก็ค่อยๆขึ้นมานะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้แว่นนะวันนี้ก็ปกติก็ตาเล็กอยู่แล้วนะก็ต้องหยีเข้าไปอีก นะครับ แล้วก็ได้เห็นขึ้นมาก็ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ท่านไม่ได้ผุบโผล่ให้เราเห็นเหมือนอย่างชายทะเลนะหมออยู่ดีท่านก็โผล่มามุมนี้เลย แล้วท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน อย่างทรงอานุภาพนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็ จบรีวิวไว้ ในเรื่องของ แสงนะครับ ฟ้าคามไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ครับก็เดี๋ยวขออนุญาต ตรงนี้เลยนะครับผมยังไงก็ ไม่ต้องกดไลค์ <laughs> ไม่ต้อง ซับสไครบ์ ไม่ได้ทำเพื่อหวังให้ได้อะไร แต่ทำเพื่อเก็บไว้ เป็นความทรงจำครับผม สวัสดีครับ